So, no.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีโนเวทบ้านกันต่อนะคะ แต่วันนี้จะทำในส่วนของห้องนอนเด็กนะคะ ห้องนอนเด็กแต่ว่ายังไม่มีเด็กนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาจะเรียกว่าห้องนอนเด็กค่ะ หลังจากที่เราได้ทาสีห้องรับแขกแล้วก็ห้องกินข้าวไปแล้วนะคะ เราก็ไปซื้อตู้โชว์ค่ะ ไว้สำหรับวางทีวีนะคะ แล้วก็ไว้สำหรับเก็บถ้วยจานชามนะคะ ห้องไหนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทยอยซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะเราก็จะมาทำตรงห้องนี้ค่ะ ก็เช่นเคยค่ะ อ้อมก็จะทำหน้าที่ติดเทปกาวด้านบนนะคะ ให้มีขอบเขตที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็อันนี้วอลเปเปอร์เนี่ยติดไปแล้วนะคะวอลเปเปอร์มันก็จะเป็นแบบลักษณะนูนๆเนาะแล้วก็พ่อปู่กับพี่ทอมเนี่ยก็ทาสีทับไปนะคะ เป็นสีขาว หลังจากที่ทาสีแล้วก็สีแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาทำลวดลายของฝาผนังค่ะ อันนี้พ่อปู่ก็เริ่มทำให้ดูนะคะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะทำลายขึ้นไปนะคะ โดยใช้ผ้าขนหนูนะคะ ชุบกับสีนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะคะ ให้มันมีลวดลายอ่อนๆบนฝาผนังนะคะ ที่จริงเราจะซื้อวอลเปเปอร์แบบสำเร็จที่มันเป็นสีอยู่แล้วมาติดก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ แต่อันนี้คือพ่อปู่เนี่ยเขาก็ถามเราก่อนแล้วแหละว่าเราจะทำแบบไหน เราจะทำแบบลวดลายที่บ้านที่เราอยู่ด้วยกันตอนนี้ไหม ก็คือบ้านที่เราอยู่ด้วยกันตอนนี้นะคะ บ้านหลังเก่าเนี่ยนะคะ พ่อปู่เป็นคนติดวอลเปเปอร์นะคะ แล้วก็ทำลวดลายทั้งหมดในบ้านนะคะ พอดีเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันสวยดีนะ ก็เลยอยากให้พ่อปู่เนี่ยทำให้ที่นี่ด้วยนะคะ คือสมัยที่พ่อปู่ยังหนุ่มๆนะคะ พ่อปู่ก็ทำงานรับจ็อบนะคะ เป็นติดวอลเปเปอร์นะคะ ให้กับคนที่นี่นะคะ เป็นงานอดิเรกนะคะ แกก็เลยมีความรู้ด้านนี้นะคะ ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินให้ช่างมาทำให้นะคะ เพราะว่าพ่อปู่สามารถที่จะสอนเราทำได้ วันนี้พี่ทอมก็เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็ดูพ่อปู่ทำแล้วก็ทำตามนะคะ ไม่ยาก ทีนี้แกก็บอกว่าเอ้ยลองทำดูสิไม่ยากนะ ทีแรกอ้อมก็กลัวค่ะ กลัวว่าฝาผนังมันจะเสียเนาะ แกบอกว่าทำเลยลองดูมันไม่ยาก เราก็เลยลองทำดู ปรากฏว่าเอ้ยมันก็ไม่ยากนะ แค่เราไล่สีขึ้นไป เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะคะ แบบว่าไม่ต้องกดแรงๆนะคะ มันก็ออกมาเป็นลวดลายแบบนี้เลย ลวดลายแบบว่าไม่ได้ตั้งใจนะคะ ถ้าเราทาไปสักพักหนึ่งแล้วสีมันไม่ค่อยติดฝาผนังนะคะ แล้วก็เอามาชุบกับสีอีกทีนึงค่ะ แล้วก็บิดให้หมาดๆนะคะ แล้วเราก็ เอาไปไล่แบบนี้นะคะ ไล่ซ้าย ไล่ขวา ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ไม่ต้องไปทางเดียวตลอดนะคะ เดี๋ยวสีมันจะดูแบบว่า มันจะไปทางเดียวเกินไปแล้วก็ดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะ ตรงไหนที่สีมันดูแหว่งๆนะคะ เราก็เอามาแต้มเพิ่มได้ค่ะ แต่ว่าอย่ากดแรงนะคะ เดี๋ยวสีมันจะไม่สม่ำเสมอกันนะคะ ที่แรกเห็นลวดลายแบบนี้นะคะ ที่บ้านหลังเก่านะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นวอลเปเปอร์ที่ซื้อมาติดแบบสำเร็จนะคะ ที่ไหนได้เป็นฝีมือของพ่อปู่นะคะ ห้องนี้ใช้เวลาทำไม่นานค่ะ ช่วยๆกันทำนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ถามว่ารีโนเวทบ้านทำไมไม่จ้างช่างมาทำเลย จะได้ไม่ต้องทำเอง จะบอกว่า ทุกอย่างมันแพงเด้อหญิง อยู่นี่มีแต่แนวแพงๆ ซื้ออีหยังมาแต่ละอย่างนี่ก็งึดอยู่ เป็นหยังมันคือแพงแท้ สู้ราคาบ่ไหวเฮ็ดเองดีกว่า แล้วมันก็บ่ได้ยากอย่างที่คิดจ้ะทุกคน ฟังเสียงเว้าคือไปเครียดไผมานี่เนาะ บ่ได้เครียดเด้อจ้า อันนี้เป็นการเว้าสู่กันฟังซื่อๆจ้า ทีนี้ก็แล้วดอกเด้ นี่จ้า สวยงามอย่างที่เห็นค่ะ เป็นลวดลายที่แบบว่าบ่ได้ตั้งใจเนาะ เป็นแบบธรรมชาติจ้า สีมันก็จะมีตรงส่วนที่เข้มบ้างอ่อนบ้างนะคะ ตามการลงน้ำหนักของมือเราค่ะ วันนี้ก็ขอยกนิ้วให้พ่อปู่คนเก่งนะคะ ที่มาช่วยตลอดเลย ให้มาช่วยอะไรพ่อปู่ก็ไม่เคยปฏิเสธนะคะ 80 แล้วค่ะ จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอยแล้วค่ะทุกคน หลังจากทำลวดลายฝาผนังเสร็จแล้ว แล้วก็แกะกระดาษกาวออกค่ะ มันก็จะมีขอบนะคะ ตามที่เราติดไว้นะคะ การติดกระดาษกาวเนี่ย มันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้สีมันไปเปื้อนตรงเพดานนะคะ ลอกกระดาษกาวออกหมดแล้ว มันก็เป็นอย่างที่เห็นละจ้ะทุกคน หลังจากที่เราลอกกระดาษกาวด้านบนแล้ว เราก็อย่าลืมมาลอกกระดาษกาวด้านล่างด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะติดก่อนที่เราจะทาสีนะคะ ที่จริงมันก็มีผ้าสีดำอยู่ตรงพื้นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อความชัวร์เนาะ ไม่ให้มันเปื้อนตรงพื้นนะคะ แล้วก็ติดเนี่ยค่ะ ไอ้กระดาษกาวแผ่นใหญ่ๆเนี่ยลงไปด้วย ทีนี้ทำเสร็จแล้วค่ะ ก็จะเก็บของกลับบ้านกันค่ะทุกคน พ่อปู่ก็กำลังเก็บของนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีจ้า